สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ได้ไปดูคลิปของป้าเนาะ ที่แอดมินน้อยนะคะ ให้รางวัลโชคกับคน เอฟ ซี ลุงป้าทางนะคะ ข้ามฝั่งโขงไปเนาะนะคะ ก็คงจะได้โชคได้ลาภกันนะคะ เพราะว่าป้าเขาก็บอกตั้งแต่เช้าเนาะทำคลิปบอกที่แอดมินแอดมินน้อยนะคะ บอกมาเนาะนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนนะคะ ถ้าใครข้ามโขงนะคะ ไปเที่ยวกันเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ทันเห็นคลิปนั้นนะคะ มาทันเห็นคลิปที่ป้าไลฟ์สดไปเมื่อตอนเย็นนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจก็เลยเข้าไปดูนะคะ ก็เห็นป้าบอกมาเนาะนะคะ ว่าแอดมินน้อยให้ตัวนี้มาเมื่อเช้าเนี่ย ถ้าใครข้ามโขงไปก็คงจะ <laughs> ยิ้มแก้ปริกันเนาะ คงจะถูกกันนะคะ อันนี้ก็เลยเอามาเล่าเนาะ มายเลิฟเจไม่ได้เห็นนะคลิปเมื่อเช้านะคะ ก็เพราะว่าเราไปทำงานเนาะนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาดูคลิปเยอะ ก็ได้ดูแค่ป๋าช่างแม่งคนเดียวนะคะ เมื่อเช้านั่นแหละที่ป๋าช่างแม่งทำคลิปให้ให้ดูนั่นแหละค่ะว่าการตัดต่อวิดีโอเป็นแบบไหน ต้องเข้าต้องเข้าไปแอปไหนนะคะ ถึงจะตัดคลิปได้โหลดเขาเรียกอะไรตัดต่อคลิปเนาะนะคะ มายเลิฟเจก็ไปเรียนรู้มานะคะ แต่ยังไม่เป็นหรอกค่ะ เดี๋ยวต้องทดลองก่อนนะคะ ก็เลยเล่าข่าวเมื่อเช้านั่นแหละค่ะเนาะพอตกเย็นก็เลยมานะคะ หลังจากที่เราทำโน่นทำนี่เสร็จนั่นแหละค่ะ มาตอนเย็นก็เลยมาเห็นคลิปที่ป้าไลฟ์สดลงไปแล้วนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจก็เลยมาฟังย้อนฟังนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนเนาะคิดว่าคนที่จำปาดงนะคะ ที่ใครได้ได้เห็นได้ฟังคลิปป้าแล้วก็สวทั้งหลายนะคะแอดมินทั้งหลายที่อยู่ในจำปาดงเนี่ยก็คงจะมีโชคมีลาภกันนั่นแหละค่ะมายเลิฟเชื่ออย่างนั้นเนาะเพราะทุกคนนะคะ ก็คือคงจะมีมีโชคดีกันนั่นแหละเนาะนะคะ อาจจะได้ข้ามโขงไปเที่ยวกันนั่นแหละค่ะเนาะก็ดีใจกับทุกคนนะคะ ดีใจที่แอดมินน้อยนี่บอกแม่นนะคะ ทุกคนเนาะแต่ว่ารัฐบาลไทยพรุ่งนี้ที่จะออกนะป้าก็เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่น้องแอดมินจะนับนะคะ ก่อนที่น้องแอดมินจะนับ เขาก็จะบอกก่อนใช่ไหมคะศูนย์แปดและก็เจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> เห็นไหมคะที่ป้าบอก อันนี้ มายเลิฟเจ ได้ฟังป้าอยู่ว่ารัฐบาลน้องแอดมินนับตัวนี้ให้นะคะ ก็ลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่า มายเลิฟเจ ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจ ไปซื้อ เอที่คำนวณนะคะ คือ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ ซื้อตรงนั้นแล้วก็ ของ รัฐบาลเนาะนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ทะเบียนบ้านลุงนั่นแหละค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ซื้อตัวนั้นแหละค่ะ อันนี้ มายเลิฟเจ ซื้อไว้เนาะนะคะ ก็คือฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซื้อให้ฝากเขาซื้อนะคะเนาะ แล้วก็ ทุกคนก็ลองไปดูนะคะ ว่า ชอบตัวไหนนั่นแหละเนาะนะคะ ก็ ใครที่ชอบของแอดมินน้อยก็คือจะมี ศูนย์แปด มี เจ็ดแปดเก้า และก็ สิบ นะคะ ในในที่แอดมินน้อยบอกนะคะ แต่ว่า เจ็ดแปดเก้า นี้รู้สึกจะดังเนาะนะคะสำหรับ เอเขาเรียกอะไร เอ ของของสำนักต่างๆนั่นแหละค่ะเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจ ไปไปไปดูมาเนาะนะคะ ก็ไปย้อนดูว่าสำนักไหนเขานะคะ ลงทุนหรือว่า ตัวไหนที่เด่นๆของเขานะคะ แต่ก็มีหลายเจ้าเนาะนะคะ ที่บอกที่เด่นเด่นห้ากันนะคะเนาะ แต่ของ มายเลิฟเจ นี้ไม่มีห้าเนาะนะคะ เอามาลุ้นกันพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้นะคะ ให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ จากรัฐบาลนั่นแหละเนาะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจ ก็เลยจะเอานะคะ การคำนวณ ของ เขาเรียกอะไรของ ฮานอยแล้วก็ลาวของพรุ่งนี้นะคะ คือลาวสตาร์มา มาพูดในคลิปนี้นะคะ แต่ว่า มายเลิฟเจ จะไม่ลงให้เนาะเพราะว่าถ้าเราลงไปเหมือนที่ มายเลิฟเจ ลงไปนะ <laughs> นะคะ แล้วปิดกั้นอะไรเรานั้น มายเลิฟเจ แล้วโอ้ยนะคะ ก็เลยต้องไปแก้ไป ลบตรงนั้นตรงนี้ออก มายเลิฟเจ ไม่อยากไปลบคลิปลบอะไรเนาะนะคะ ก็เลยจะพูดให้ละกันเนาะแล้วก็ลอง ลองดูกันแล้วกันนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ก็ทำเป็นคอนเทนต์ไปด้วยเนาะนะคะ คอนเทนต์ที่เราทำลง ทางช่องทาง YouTube นี่แหละค่ะเนาะ อย่าวางลิงก์ใดๆใต้คลิปของ มายเลิฟเจ เด้อนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ เป็นแนวทางมาฝากทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ ก็รัฐบาลไทยนั่นแหละค่ะของ มายเลิฟเจ ก็คือเน้นที่ เก้าเจ็ดศูนย์ นั่นแหละค่ะ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือตัวที่ มายเลิฟเจ เน้นนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ของป้าทุกคนก็ก็คงรู้ ถ้าใครติดตามหรือว่า อยากจะเกี่ยวกับตัวเลขของลุงก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าติดตามลุงป้ามาตลอดเนาะก็จะรู้ว่าตัวเลขของลุงป้ามีตัวไหนบ้าง แต่ของแอดมินน้อยก็ตามที่ป้าบอกนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็มาวันนี้แอดมินน้อยก็บอก ศูนย์สอง ใช่ไหมคะทุกคนเนาะ ก็ไปลุ้นกันนะคะพรุ่งนี้เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยว มายเลิฟเจ จะบอกลาวสตาร์นะคะของพรุ่งนี้เนาะเด่น ศูนย์แปด นะคะสองตัวก็จะเป็น ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดเก้า สองห้า สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง นะคะสามตัวก็จะเป็น เก้าศูนย์แปด สองศูนย์เก้า ห้าแปดเก้า หนึ่งสองห้า ศูนย์สองหนึ่ง แปดห้าหนึ่งนะคะ สี่ตัว สองเก้าศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งสองห้า หนึ่งห้าแปดเก้า ก็ เด่นนั่นแหละค่ะ ศูนย์แปดนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เด่นแปดศูนย์นะคะ สองตัวก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าห้า เก้าสาม ห้าสาม สามตัวนะคะ เจ็ดแปดศูนย์ เก้าแปดเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าห้า แปดเก้าสาม ศูนย์ห้าสาม สี่ตัว เก้าเจ็ดแปดศูนย์ แปดสามเก้าห้า สามห้าศูนย์เจ็ด เด่นแปดศูนย์นะคะ ฮานอยพิเศษค่ะ เด่นศูนย์แปด เอ้า พรุ่งนี้มีแต่ศูนย์แปดเลย เด่นศูนย์แปดนะคะ สองตัวก็จะเป็นศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สามห้า สามตัวนะคะ หนึ่งศูนย์แปด สี่ศูนย์หนึ่ง สามแปดหนึ่ง ห้าสี่สาม ศูนย์สี่ห้า แปดสามห้า สี่ตัวนะคะ ห้าหนึ่งศูนย์แปด แปดห้าสี่สาม สี่สามแปดหนึ่งนะคะ เรามาต่อกันที่ ฮานอยปกตินะคะ <laughs> มายเลิฟเจเอามาเป็นแนวทางเน้อนะคะ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณของ มายเลิฟเจ เจ นำมาฝากเป็นแนวทางเนาะนะคะ ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ ฮานอยปกติเด่นศูนย์หกนะคะ สองตัวก็จะเป็นศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด สองห้า สองสาม ห้าสามนะคะ สามตัว เจ็ดศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด ห้าหกเจ็ด สามสองห้า ศูนย์สองสาม หกห้าสาม สี่ตัวนะคะ สองเจ็ดศูนย์หก ศูนย์สามสองห้า เจ็ดห้าหกเจ็ด เด่นศูนย์หกนะคะ วี ไอ พี ค่ะ เรามาต่อกันที่ เด่นสามศูนย์นะคะ สองตัวก็จะเป็นสามศูนย์ สามหก ศูนย์หก ห้าเจ็ด ห้าสอง เจ็ดสอง สามตัวนะคะ หกสามศูนย์ ห้าสามหก เจ็ดศูนย์หก สองห้าเจ็ด สามห้าสอง ศูนย์เจ็ดสอง สี่ตัวนะคะ เจ็ดหกสามศูนย์ สามสองห้าเจ็ด สองเจ็ดศูนย์หก เด่นสามศูนย์นะคะ นะคะ ลองดูเนาะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะมาเบิ้ลหรือเปล่านะคะสำหรับฮานอยแล้วก็ เอรัฐบาลไทยเราเนาะไม่แน่อาจจะมาเบิ้ลนะคะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะ แค่การคำนวณนะคะ ใครชอบเบิ้ลก็ติดเบิ้ลไปแล้วกันเนาะนะคะ แต่ให้ นะคะ ถ้าเป็นเบิ้ลก็คงจะเป็นเบิ้ลล่างนะ อันนี้คือคิดนะคะ เอาฉลากกินแบ่งนะลองไปหาซื้อตัวที่เป็นเบิ้ลไว้นะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเรานะคะ ทุกคนเนาะเพื่อจะได้มีนะคะ ภาษีเข้ากองคลังนะคะ ไปบริหารประเทศเรานั่นแหละค่ะเนาะฝากสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเราด้วยแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันเนาะ คลิปนี้ก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ลุงป้าที่มีกำลังอยู่เนาะไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงป้าโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราส่งถึงลุงป้าแล้วนะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดคอยสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ